สวัสดีค่ะ มาต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ก็จากการที่เก๋เข้ามาเป็นเซลล์อะค่ะ ครั้งแรกอะเก๋ก็ไม่เคยขายของเนาะ คนไม่เคยขายของอะมันก็จะไม่กล้าพูด เพราะว่าเก๋คิดว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองอะเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย แล้วมันต้องเข้าไปหาคนแล้วเราเข้าไป present ของอะแล้วเราก็ไม่มีความรู้เรื่องของช่างงานของช่างเราก็ไม่มีความรู้แล้วเราจะทำได้ไหม แต่ด้วยกำลังใจดีๆ จากเจ้านายอะค่ะเขาบอกว่าเราทำได้สิศักยภาพเรามี เก๋ก็เลยต้องทำอะค่ะ จากกำลังใจที่นายเขาพูดขึ้นมาค่ะทำให้เราแบบต้องทำได้ก็เลยลองทำพยายามอะค่ะพยายามนายเขาก็ช่วยทุกทางเลย ให้เรากล้าพูด กล้าแสดงออก แล้ววันนั้นก็มาถึงอะค่ะ วันที่เก๋ต้องเข้าไปหาลูกค้าเอง แล้วก็เข้าไปคุยกับลูกค้าเอง ไป present เอง เก๋ทำได้ค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะทำได้ แต่ด้วยหน้าที่และด้วยความที่แบบว่าเราต้องทำได้ เราคิดว่าเราทำได้ คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ เก๋ก็เลยทำได้ แล้วทีนี้ การขายของอะแล้วเป็นพนักงานใหม่อะเขาจะมีทดลองงานให้ 3 เดือนใช่ไหมคะ แล้วใน 3 เดือนเนี้ย เก๋ก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะทำยอดไม่ได้แล้วเราจะโดนไล่ออกไหม แต่กลับกลายเป็นว่าเราผ่านโปรค่ะ เราขายได้ ด้วยความที่แบบนายสั่งอะไรเราทำตาม เขาให้ทำอะไรเราทำตาม ทำตามคนสำเร็จอะค่ะ มันก็ทำได้ แล้วถ้าเกิดเทคนิคในเรื่องของการขายยังไงอะค่ะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเก๋มาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าเราทำยังไงเราถึงขายได้ เราทำยังไงเราถึงกล้าพูด กล้าทำค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะมาแชร์ แล้วก็ครั้งต่อไปจะมีเทคนิคดีๆ ในเรื่องของการขายมาแชร์ให้ฟังนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เก๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย